เธอไปเอาสร้อยคอแพงแบบนี้มาจากไหนกัน เดี๋ยวก่อนนะ สร้อยคอเส้นนี้เป็นของป้านี่ ปราจี เธอขโมยสร้อยคอของป้าเธอบ้าไปแล้วเหรอถ้าถูกจับได้จะถูกไล่ออกจากบ้านนะรู้ไหม
ฉันไม่ได้ขโมยนะ ฉันได้มา
ได้มาเหรอไม่น่าใช่นะป้าไม่เคยให้เงินเธอสักแดงเดียวจะได้ไปมาได้ยังไง
เพราะว่าฉันรับใช้ป้าอย่างซื่อสัตย์ป้าก็เลยให้มันเป็นการตอบแทนกับฉัน ฉันหมายถึงป้าให้มันเป็นของขวัญกับฉัน
ให้เรื่องอะไร
ฉันไม่รู้จะทำยังไงแล้วเนี่ยถ้าฉันไม่คืนสร้อยของรุปมาติเธอจะต้องฆ่าฉันแน่เลยอ่ะโอ๊ย ฉันจะขโมยสร้อยคอของกัวรีละกัน นี่มันผีไวยภาวีนี่นา กัวรี เพื่อจะทำให้ป้ากลัวฉันเริ่มรู้สึกเหมือนเป็นผีไปแล้วอ่ะ แล้ว ฉันจะได้อะไรฉันควรไปบอกความจริงกับป้าเรื่องนี้ <laughs> และเพื่อเป็นการตอบแทนฉันก็จะได้สร้อยคอจากป้าเป็นรางวัล ฉันต้องไปบอกเดี๋ยวนี้เลย ฉันต้องการหน้ากากของกัวรีไม่ใช่สร้อยคอแล้ว
โอ้พระเจ้า ได้โปรดช่วยฉันด้วยฉันจะทำยังไงดีฉันคิดไม่ออกเลย ถ้าฉันสารภาพฉัน
ป้าคะ
มีเรื่องอะไรปราจี
หนูเอาน้ำผลไม้มาให้ค่ะ
น้ำผลไม้ตอนนี้เนี่ยนะฉันไม่อยากดื่มหรอก แล้วนี่อะไรฮะ ทำไมเธอถึงปิดหน้าอย่างกับเจ้าสาวด้วยล่ะฮะ
ที่จริงถ้าหากหนูเปิดผ้าคลุมหน้าออกป้าจะต้องตกใจมากแน่ๆ
อะไรอยู่ใต้ผ้าคลุมล่ะ โอ้ ไม่ไปให้พ้นนะไวยภาวีฉันจะบอกทุกคนฉันจะบอกทุกคนแน่ๆแต่ช่วยไปไกลๆเถอะนะไปไกลๆ
ป้าคะป้านี่หนูเองปราจี ป้าคะมันไม่มีผีหรอก
เธอทำอะไรนะฮะ
ป้าคะนี่หนูเองปราจีค่ะ
ปราจี เธอไม่ใช่ไวยภาวีแสดงว่า หลายวันมานี่เธอหลอกฉันนี่โดยใส่หน้ากากไวยภาวีอย่างนั้นเหรอ กล้าได้ยังไงฮะ
ไม่ค่ะไม่ใช่หนูค่ะป้าแต่เป็นกัวรีกัวรีเป็นคนทำ
กัวรี
ใช่ รู้ไหมคะตอนที่หนู เดินผ่านห้องของเธอน่ะ หนูก็สงสัยว่าทำไมเธอต้องทำอะไรแบบนี้
กัวรี กัวรีมีเล่ห์เหลี่ยมตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ยฮะ หนังหัวอ่อนที่ไม่เคย กล้าทำอะไรแบบนี้ด้วยตัวเองเนี่ย
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
เธอบอกเรื่องที่เธออยากจะบอกแล้วใช่ไหม เธอไปได้แล้วล่ะ และฟังนะลืมเรื่องที่เกิดขึ้นที่นี่ ไปทำงานของเธอซะไป
เออก็ได้ค่ะ
กัวรีเป็นคนทำเรื่องนี้
ป้าคะ
มีอะไร
ใจเย็นๆนะคะหนูจะลืมเรื่องที่เกิดขึ้นที่นี่และหนูจะลืมถ้าป้าให้อะไรหนูเป็นการตอบแทน ในเมื่อหนูให้ข้อมูลสำคัญอย่างนี้กับป้านะ หนูก็สมควรจะได้รับรางวัลนะคะ ป้าคะ ป้าให้สร้อยมูลค่า900,000กับหนูนะคะหนูจะจัดการมันเอง
ก็ได้ อ้าวนี่
นี่ปราจีคิดอะไรอยู่อะฮะว่าไง
ไม่มีอะไร ฉันกำลังคิดถึงอนาคตที่สดใสของเรา ไม่ว่ายังไง ฉันจะเอาสร้อยเส้นนี้ไปโยนใส่หน้ารุปมาติ และฉันจะกำจัดเธอซะ
ดีมาก พระเจ้ารู้ว่าเธอจะจัดการทุกปัญหานี้ได้ยังไงกัน
มันไม่ง่ายเลยที่จะหาทางแก้ คุณต้องทำงานให้หนักเข้าใจไหม
จริงเหรอ ก็ได้ ขอบคุณพระเจ้า
กุรีแม่รู้เรื่องแผนการของเราได้ยังไง
ฉันไม่รู้
ท่านครับได้เวลาเริ่มพิธีอารตีแล้วเชิญก้าวมาข้างหน้า
ได้ครับ มาเริ่มพิธีกันได้เลย สิทธิ วันนี้วินกับสิทธิจะทำพิธีอารตีแด่องค์ Siddhi Vinayak เป็นครั้งแรกในฐานะสามีภรรยา มาเลย
วันนี้เกิดไปแล้วสิ ถ้าฉันไม่รู้ถึงแผนการของเธอ ฉันคงจะสารภาพผิดต่อหน้าทุกคนที่นี่ไปแล้ว แต่ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้วล่ะ พระเจ้าอยู่ข้างฉัน ฉันจะไม่มีวันให้เธอทำสำเร็จดังที่ตั้งใจหรอกนะ
องค์คเนศพระองค์มอบพรความสุขอันยิ่งใหญ่ที่สุดให้กับผม โดยนำสิทธิเข้ามาในชีวิตผม และผม ไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว
พระเป็นเจ้าลูกกำลังต่อสู้เพื่อความจริงแล้วทำไมพระองค์ถึงปล่อยให้ลูกแพ้ ทำไมลูกต้องแพ้ในนาทีสุดท้ายเสมอเลย และพระเป็นเจ้า ความศรัทธาของลูก ที่มีต่อพระองค์ไม่เคยน้อยลงไม่ว่ายังไง
วินายักต้องสัมผัสเธอก่อนฉัน แต่ฉันแน่ใจว่าเขาจะไม่ได้สัมผัสเธอในแบบที่ฉันเคยสัมผัส และฉันจะไม่ยอมให้เขาได้แตะต้องตัวเธอ เธอคือของฉันสิทธิของฉันเพียงคนเดียวเท่านั้น
เจ้ารุทรานี่ยังคงบ้าสิทธิเหมือนเดิมเลยนะ